ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่านวันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎก ก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุ แห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยายในวันก่อนอาตมาก็บรรยายเรื่องของพระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรี ซึ่งจะได้มาทูลลาพระพุทธเจ้า ปรินิพพานนะ ข้อความที่ญาติโยมได้ฟังมาก็ถึงตอน ที่ว่าด้วยพระนางได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วนะพระพุทธเจ้าก็ได้ทรง ตรัส ว่า ถ้า พระนางจะ ทูลลา นิพพานเนี่ยตถาคตจะกล่าวว่าอะไรเล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะซึ่งญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้ ทีนี้ ข้อความใน วันก่อนนี้อาตมาก็ได้อ่าน ซึ่งอาจจะยังไม่ต่อเนื่องนัก อาตมาจะขออ่านข้อความ ในวันก่อนซ้ำอีก สักเล็กน้อยนะแล้วก็ฟังตอนต่อไปเลยโยม เมื่อ พระนางมหาประชาบดีโคตมีได้กล่าวแสดงโทษ ของพระองค์เองและก็ของ ภิกษุณีทั้งหลาย ด้วยแล้วเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสว่าดูก่อนโคตมี ผู้ ประดับไปด้วยคุณ โทษที่จะพึงอดยังจะมีอะไรในเมื่อบอกกล่าวเสีย เมื่อท่านจะไปนิพพานตถาคต จักกล่าวอะไรแก่ท่านให้มากไปเล่า เมื่อภิกษุสงฆ์ของตถาคตบริสุทธิ์ไม่บกพร่องท่านจะออกไปเสียจากโลกนี้ก็ควร เหมือนเพราะ เห็นในเวลาที่ ยังมีแสงสว่างของอาทิตย์ ที่อัสดงคตแล้ว รอยในดวงจันทร์ ก็ออกไปฉะนั้น ภิกษุณีทั้งหลาย นอกจากพระมหาประชาบดีโคตมีเถรีพากัน ทำประทักษิณพระชินะพุทธเจ้าผู้เลิศพระองค์เหมือนหมู่ดาวที่ ติดตามดวงจันทร์ เวียน ขวา ภูเขาสิเนรุฉะนั้นนะ หมอบลงแทบพระบาทแล้วยืนจ้องดูพระพักตร์ของพระพุทธเจ้ากราบทูลว่าจักษุของหม่อมฉันทั้งหลายไม่เคยอิ่ม ด้วยการเห็นพระองค์ โสตของหม่อมฉันทั้งหลายไม่เคยอิ่มด้วยภาษิตของพระองค์ จิตของหม่อมฉันทั้งหลายดวงเดียวเท่านั้น อิ่มด้วยรส แห่งธรรมของพระองค์ ข้าแต่พระผู้เป็นจอมนรชน เมื่อพระองค์บรรลืออยู่ในบริษัทกำจัดเสียซึ่งทิฏฐิ และมานะ ชนเหล่าใดเห็นพระพักตร์ของพระองค์ ชนเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้มีบุญ ข้าแต่พระองค์ ผู้ทรงพระคุณ ชนเหล่าใด ประนดน้อมพระยุคลบาทของพระองค์ซึ่งมีพระองคุลียาว มีพระนักขาแดงงดงาม มีส้นพระบาทยาวแม้ชนเหล่านั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญ อันนี้คือใครได้กราบพระบาทของพระพุทธเจ้านะจะเป็น พระบาทจริงหรือว่ารอยพระบาทก็ตามทีโยมบุคคลนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีบุญนะ ได้กราบพระบาทหรือรอยพระบาทของพระพุทธเจ้า ข้าแต่พระนโรดม ชนเหล่าใดได้สดับพระดำรัส ของพระองค์อันไพเราะน่าปลื้มใจ กำจัดโทษเป็นประโยชน์เกื้อกูลชนเหล่านั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญใครได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า พระดำรัสของพระพุทธเจ้าทุกพระดำรัสที่ตรัส ออกมานั้น เป็นพระดำรัสที่มีประโยชน์แก่ผู้ฟังทั้งสิ้นเลยโยมและเป็นความจริงแน่แท้ไม่แปรผันเป็นอื่นนะ ข้าแต่พระมหาวีระหม่อมฉันเอาใจใส่การบูชาพระบาท ของพระองค์ ข้ามพ้นทางกันดารคือสงสารได้ ด้วยพระสุนทร กถา ด้วยพระสุนทรกถา ของพระองค์ผู้ทรงสิริ จึงชื่อว่าเป็นผู้มีบุญ ลำดับนั้น พระมหาประชาบดีโคตมีเถรีผู้มีวัดอันงามประกาศในหมู่พระภิกษุสงฆ์แล้ว ไหว้พระราหุล พระอานนท์และพระนันทะ และได้ตรัสดังนี้ว่าลูกเอ๋ย แม่เบื่อหน่าย ในร่างกายซึ่งเสมอ ด้วยที่อยู่ ของอสรพิษ เป็นที่พักของโรค เป็นเรือนร่างของทุกข์ เป็นที่โคจรของชราและมรณะอาเกียนไปด้วยมลทินโทษต่างๆต้องอาศัยผู้อื่นปราศจากเรี่ยวแรง ด้วยเหตุนั้นแม่จึงปรารถนาจะนิพพานเสีย ตัวนี้ข้อความก็เป็นความจริงนะโยมนะถ้าญาติโยมได้ฟังเรื่องของวิปัสสนามาก่อนก็คงจะพอนึกออกนะว่า ร่างกายนี้พระองค์ทรงเปรียบด้วยอสรพิษ4ตัวคอยขบกัดอยู่เป็นนิจนะ ทำให้แข็ง ทำให้เปื่อยทำให้แห้งแล้วก็ทำให้เร่าร้อนนะ ทำให้แข็งคือธาตุดินกำเริบ ทำให้เปื่อยคือธาตุน้ำกำเริบนะ หรือว่าทำให้ เร่าร้อนก็คือธาตุไฟกำเริบแล้วก็ทำให้แห้งเนี่ยก็คือธาตุลมกำเริบโยมเสียดแทงขั้วหัวใจ หรือว่าความดันในสมองเนี่ยเลือดในสมอง หรือว่าเส้นเลือดในสมองแตกพวกนี้เป็นธาตุลมกำเริบนะ ท่านจึงบอกว่าร่างกายนี้ก็เปรียบกับอสรพิษโยมเป็นที่พัก ของโรค ต่างๆมากมายก็มาพักอยู่ที่นี่ที่ร่างกายนี้นะ เป็นเรือนร่างของทุกข์ทั้งหมดเลย เป็นที่โคจรคือที่ไปมาของความแก่ชราและมรณะ ต้องอาศัยผู้อื่นนะเป็นปัจจัยในการประคบประหงมดูแล เสื้อผ้าอะไรต่างๆอาหารเนี่ยเราต้องอาศัยผู้อื่นทั้งนั้นนะ ถ้าเราไม่มีชาวนาแล้วก็ไม่มีข้าวกินเป็นต้นเนี่ยต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงตรัสว่ากิจฉังมัจจานะชีวิตตังเนี่ยการจะรักษา อัตภาพชีวิตให้เป็นอยู่เป็นของยากเพราะว่าต้องอาศัยปัจจัยปรุงแต่งมากมาย ปราศจากเรี่ยวแรงคือไม่มีอำนาจในตัวเองที่จะดำรงอยู่ เรียกว่าไม่มีอัตตาที่จะเข้าไปบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้ ดำรงอยู่ได้โดยไม่ต้องอาศัยปัจจัยอื่นนะ ลูกเอ๋ยพ่อจงเข้าใจแม่เถิด พระนันทเถระและพระราหุลผู้น่ารักเป็นผู้ปราศจากความโศกไม่มีอาสวะตั้งมั่นไม่หวั่นไหว มีปัญญามีความเพียร ก็ได้คิดถึงธรรมดาว่า หน้าติโลกที่ปัจจัยปรุงแต่ง ปราศจากแก่นสารเปรียบด้วยต้นกล้วยเช่นเดียวกับมายากลและพยับแดด นอกจากนี้ยังไม่มั่นคง พระประชาบดีโคตมีเถรีพระมาตุฉาของพระ ชินพุทธเจ้าพระองค์นี้ เป็นผู้เลี้ยงดูพระพุทธเจ้าก็ต้องถึงมรณะ ท่าน ดำริ เพื่อที่จะติเตียน ร่างกายนี้ที่ไม่มีแก่นสารสาระนะขนาดว่าพระองค์ พระนางมีพระคุณมากมายในการดูแลเลี้ยงดูประคบประหงมพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็ยังต้องมาตายโยมเนี่ย จึงติเตียนร่างกาย ซึ่ง ไม่เที่ยงเป็นสังคตธรรม ทุกอย่างในที่ใด ก็ครั้งนั้นท่านพระอานนท์พุทธอนุชาซึ่งเป็นคนสนิทของพระ ชินพุทธเจ้า ยังเป็นพระเสขบุคคลอยู่ ท่านหลั่งน้ำตาร้องไห้ คร่ำครวญอย่างน่าสงสารณที่นั้นว่า พระโคตมีเถรีตรัสอยู่หลัดๆก็เสด็จไปนิพพานไม่นานเลย แม้พระพุทธเจ้าก็ คงเสด็จไปนิพพานแน่นอน ท่านก็คิดนะ เสด็จแม่มาทูลลานิพพานแล้วนี่ต่อไปอีกไม่นานแล้วพระพุทธเจ้าก็ต้องนิพพานจากเราไปด้วยนะท่านยังเป็น พระโสดาบันอยู่ยังไม่หมดราคะโยม ยังเสียดายอาลัยอาวรณ์อยู่น้ำตาก็ไหลอด กั้นโศกาดูลไว้ไม่ได้โยมก็เป็นธรรมดานะเคยอยู่ด้วยกันมานานโยม ความรักความเป็นห่วงเป็นใยความเสียดายก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสำหรับผู้ที่ยัง มีราคะอยู่ แม้พระพุทธเจ้า ก็คงเสด็จไปนิพพานแน่นอนเปรียบ เหมือนไฟที่หมดเชื้อแล้วฉะนั้น พระโคตมีเถรีได้ตรัสกับท่านพระอานนท์ ผู้มีสุตตะ คือปริยัติ อันล้ำลึกดังสาคร เอาใจใส่ในการอุปถากพระพุทธเจ้าซึ่งพร่ำรำพันอยู่ ดังกล่าวมาว่า ลูกเอ๋ยเมื่อการหน้าร่าเริงปรากฏขึ้นแล้ว พ่อไม่ควรที่จะเศร้าโศกถึงการตายของแม่ การนิพพานของแม่ใกล้เข้ามาแล้วลูกเอ๋ย พระศาสดาพ่อได้ทูลเชื้อเชิญแล้ว จึงได้ทรงอนุญาตให้แม่บวช ลูกเอ๋ยพ่ออย่าเสียใจไปเลยความยากลำบากของพ่อมีผล ก็บทใดอาจารย์ฝ่ายเดรัจฉีเก่าๆไม่เห็น บทนั้นเด็กหญิงซึ่งมีอายุ7 ขวบ ก็รู้แจ้งประจักษ์แล้วนะ เดรัจฉีเก่าๆอาจจะอายุเป็น80 ปี100 ปี120 ปีหรือ160 ปีเนี่ย ก็ยังไม่เคยเห็นบทคือพระนิพพานนะโยมนะ แต่ว่าเด็กมีอายุ7 ขวบในศาสนาเนี่ยสามารถที่จะรู้ชัดประจักษ์ แจ้งด้วยตัวเองนะคือบทคือพระนิพพานเนี่ย นะดังนั้นเด็กอายุ7 ขวบ ที่รู้แจ้งพระนิพพานเนี่ย ก็ยัง ประเสริฐกว่าบุคคลที่มี อายุ160 ปีแต่ไม่รู้แจ้งพระนิพพานนะ พ่อจงรักษาพระพุทธศาสนาไว้ แม่เห็นพ่อครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายบุคคลไปในทิศใดแล้วไม่ปรากฏ แม่ก็จะไปในทิศนั้นนะลูก ในการบางคราว พระนายกผู้เลิศ ในโลกกำลังทรงแสดงธรรมอยู่ ทรงไอแล้ว ครั้งนั้นแม่เกิดสงสารกล่าววาจาถวายพระพรว่าข้าแต่พระมหาวีระ ขอพระองค์ จงมีพระชนมายุ ขอพระองค์จงมีพระชนอยู่นานๆข้าแต่พระมหามุนี ขอพระองค์ จงดำรง พระชนอยู่ตลอดกัป เพื่อความเกื้อกูลและประโยชน์แก่โลกทั้งปวงเถิด ขออย่าให้พระองค์ทรงพระชราและ ปรินิพพานเลย พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ได้ตรัสกับแม่ผู้กราบทูลเช่นนั้นอย่างนี้ว่า ดูก่อนโคตมี พระพุทธเจ้าทั้งหลาย มิใช่บุคคลจะพึงไหว้ เหมือนอย่างที่เธอไหว้อยู่ดอก แม่ได้ทูลถามว่า ก็แลด้วยประการไรเล่า พระพุทธเจ้าจึงชื่อว่าอันบุคคล ไม่พึงไหว้ พระองค์อันหม่อมฉันทูลถามแล้วโปรด ตรัสบอกเหตุนั้น แก่หม่อมฉันเถิด พระองค์ตรัสตอบว่าเธอจงดูพระสาวก ทั้งหลายผู้ปรารภความเพียร มีใจเด็ดเดี่ยวมีความบากบั่นมั่นคงเป็นนิจพร้อมเพียงกัน นี้เป็นการไหว้ พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตรงนี้ แสดง ว่าบุคคลที่จะ ไหว้พระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าจะมาอวยพรให้พระพุทธองค์ทรง มีพระชนมายุอยู่นานๆนะอย่าได้มีพระโรคาพาธเบียดเบียนอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าอยากจะไหว้พระพุทธเจ้านะ พระองค์ทรงตรัส ยกย่อง ว่าภิกษุทั้งหลายใดมีความเพียรอันปรารภแล้วเนี่ย มีใจเด็ดเดี่ยวมีความบากบั่นที่จะเอาชนะกิเลส นะ พัฒนาคุณธรรมคือศีลสมาธิปัญญา จนรู้แจ้งธรรมะเนี่ย แล้วก็มีความสมัครสมานสามัคคี อย่างนี้แหละเรียกว่าเป็นผู้ที่ไหว้พระพุทธเจ้านะ ไหว้พระพุทธเจ้าโดยการปฏิบัติพระองค์ทรงสรรเสริญและก็เป็นการไหว้อย่างแท้จริงโยม ดังที่พระองค์ทรง ตรัสว่าบุคคลใดต้องการจะ บุคคลใดต้องการที่จะ บูชา พระพุทธองค์เนี่ยก็ให้บูชาโดยการปฏิบัติบูชานะ ซึ่งมีอานิสงส์เลิศมากกว่าอามิสบูชาโยม ทีนี้ ต่อแต่นั้นแม่ก็ไปสำนักภิกษุณี ผู้ อยู่ผู้เดียว ก็ได้คิดว่า พระนาถะผู้ถึงที่สุด แห่งไตรภพ ทรงป้องกัน บริษัท ที่สามัคคีกัน ทรงป้องกันในนี้ก็หมายความว่า ป้องกันไม่ให้ความสามัคคีแตกกันออกไปนะโยมนะคือทรงสรรเสริญภิกษุผู้ปรารภ ความเพียรมักน้อยสันโดษแล้วก็มีความสมัครสมานสามัคคีกันเนี่ยพระนางก็ได้รับรู้ จากพระองค์ที่ทรงตรัสอย่างนี้พระนางก็คิดว่า เอาเถิดแม่จักปรินิพพานเสีย ขออย่าได้เห็นความวิบัตินั้นเลยคือไม่อยากเห็นความแตกสามัคคีของพระอนิยมนะ แท้จริงเมื่อพระพุทธเจ้า ปรินิพพานแล้วเนี่ย พระก็แตกสามัคคีกันนะภายใน อย่างท่านนึกว่า7 วันเท่านั้นเองนะที่ สุภัทวุฒิบรรพชิตได้กล่าวจ้วงจาพระธรรมวินัยโยมอันนั้นก็เป็นการแตกสามัคคีกันว่างั้นเถอะ พระนางไม่อยากจะเห็นความวิบัติอันใหญ่หลวงที่เกิดขึ้น จากคณะสงฆ์แตกกันก็ขอนิพพานก่อนดีกว่านะ แม่ครั้นคิดดังนั้นแล้วได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระผู้เป็นฤาษีพระองค์ที่7แล้วได้กราบทูลถึงการเป็นที่ ปรินิพพานกะพระผู้นำวิเศษ ลำดับนั้น พระองค์ได้ทรงอนุญาตว่าจงรู้การเอาเองเถิดโคตมี แม่เผากิเลสทั้งหลายแล้วถอนภพทั้งปวงขึ้นได้แล้วตัดกิเลสเครื่องผูกได้เหมือนช้างพัง ตัดเชือกแล้วเป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่ การที่แม่มาในสำนัก ของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดเป็นการมาดีแล้วหนอ วิชชาสามแม่ก็สำเร็จ บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสอนของพระพุทธเจ้าแม่ได้ทำเสร็จแล้ว คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์8และพิญญา6แม่ทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าแม่ได้ทำเสร็จแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่าดูก่อนโคตมี คนพาลเหล่าใดสงสัยในการตรัสรู้ธรรมของสัตว์ ทั้งหลาย เธอจงแสดงอิทธิฤทธิ์ เพื่อให้คนพาลเหล่านั้นละทิฏฐิเสีย ครั้งนั้นพระมหาประชาบดีโคตมีเถรีถวายบังคมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เหาะขึ้นไปสู่อัมพรคืออากาศนะ แสดงฤทธิ์เป็นอันมากตามพระพุทธานุญาตคือองค์เดียวเป็นหลายองค์ก็ได้ หลายองค์เป็นองค์เดียวก็ได้ทำให้ปรากฏก็ได้ทำให้หายไปก็ได้ทะลุฝากำแพง ทะลุผากำแพงทะลุ ฝากำแพงภูเขาไปได้ไม่ติดขัดเหมือนไปในที่ว่างก็ได้ ผุดขึ้นดำลงแม้ในแผ่นดินเหมือนในน้ำก็ได้ เดินบนน้ำไม่แตกเหมือนเดินบนดินก็ได้ เหาะไปในอากาศเหมือนนกก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ทำภูเขาสิเนรุ ให้เป็นควันพลิกมหาปฐพีพร้อมด้วยรากทำให้เป็น ตัวร่ม กั้นร่มเดินจงกรมในอากาศ ทำโลกให้เป็นควัน ประหนึ่งเวลาอาทิตย์6ดวงอุทัยขึ้น ทำโลกนั้นให้เกลื่อนกลนด้วยพวงดอกไม้ตาข่าย เหมือนคล้องพวงดอกไม้ไว้ ยอดเขายุคันธรเอาพระหัตถ์ข้างเดียวกำภูเขามุจริน ภูเขาสิเนรุไว้ในระหว่าง มูลนาทีทั้งหมด เหมือนดังกำเมล็ดพันธุ์ผักกาด เอาปลายนิ้วมือบังดวงอาทิตย์พร้อมทั้งดวงจันทร์ไว้ ตรงนี้ก็เป็น อิทธิฤทธิ์ของพระนางนะอันนี้เป็นอจินไตยอย่างหนึ่งนะโยมอจินไตยคือสิ่งที่ไม่ควรคิดนะ โยมที่เคยฟังธรรมะมาก็คงจะพอนึกออกว่าอจินไตย สิ่งที่ไม่ควรคิดมีอยู่กี่อย่างโยมมีอยู่4อย่างนะคือ1พุทธวิสัย วิสัยของพระพุทธเจ้าก็เป็นอจินไตย2ฌานวิสัย วิสัยของผู้ได้ฌานมีอิทธิฤทธิอภิญญาอย่างพระนาง มหาประชาบดีโคตมีที่กำลังแสดงอยู่เนี่ยก็เป็นอจินไตยสิ่งที่ไม่ควรคิดเพราะว่าบุคคลที่ไม่ได้ฤทธิ์ ก็ไม่สามารถทำได้นะ คนที่เขามีฤทธิ์เขาก็ทำได้เป็นเรื่องธรรมดาโยม3กรรมวิสัยหรือกรรมจินไตยโยมเรื่องกฎแห่งกรรมก็ไม่ควรคิดเพราะว่าเป็นเรื่องที่ละเอียด ลึกซึ้งจนปัญญาเราไม่สามารถที่จะตอบได้ทั้งหมด4สุดท้ายคือโลกวิสัยโยมวิสัยของโลกว่าโลกนี้เกิดมาเมื่อไหร่ใครสร้างจะแตกตอนไหน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้เรียกว่าอจินไตย4คือสิ่งที่ไม่ควรคิดหรือคิดไปแล้วก็อาจจะตอบตัวเองไม่ได้โยม นี้พระนางก็ได้แสดงอิทธิฤทธิ์มากมายโยมเพื่อให้คนพาลเหล่านั้นไม่เชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ คลายสงสัยทีนี้ แบกน้ำในสาครทั้งสี่ไว้ได้ ด้วยฝ่าพระหัตถ์ ข้างเดียว บันดาลฝนตกหาใหญ่มีอาการปานประหนึ่ง หลั่งน้ำเหนือยอดเขายุคันธรพระเถรีนั้น เนรมิตเป็นพระเจ้าจักรพรรดิพร้อมด้วยบริษัทณพื้นนภากาศ แสดงให้เป็นครุฑคชสารราชสีห์ ต่างบรรลือเสียงกึกก้องอยู่องค์เดียวเนรมิตให้เป็นคณะภิกษุณีนับไม่ถ้วนแล้วก็อันตรธาน กลับเป็นองค์เดียวกราบทูลพระมหามุนีว่า ข้าแต่พระมหาวีระ ผู้มีพระจักษุ พระมาตุฉาของพระองค์ เป็นผู้ทำตามคำสอนของพระองค์บรรลุประโยชน์ของตนโดยลำดับแล้วขอถวายบังคมพระยุคลบาทของพระองค์ พระเถรีนั้นครั้นแสดงอิทธิฤทธิ์ต่างๆแล้วลงจากพื้นนภากาศถวายบังคมพระผู้ส่องโลกแล้วประทับนั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่งกราบทูลว่า ข้าแต่พระ มหามุนีผู้นำโลกหม่อมฉันมีอายุได้120ปีนับแต่เกิด เพียงเท่านี้ก็พอแล้วหม่อมฉันจัก ทูลลานิพพาน ครั้งนั้นบริษัททั้งหมดนั้นต่างพิศวงยิ่งนัก จึงได้พากันทำอัญชลีถามว่าข้าแต่พระแม่เจ้า เป็นอย่างไรพระแม่เจ้าจึงบากบั่นแสดงฤทธิ์ ที่ไม่มีอะไรเทียบได้ พระมหาประชาบดีโคตมีได้กล่าวบุรพ จัญญาของพระองค์ดังต่อไปนี้ว่า โยมเป็นการแสดงกรรมเก่า ของพระนางนะซึ่งในตอนต้นญาติโยมก็ได้ฟัง ไปบ้างแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวข้อความตอนจบเนี่ยจะเป็นอย่างไร ญาติโยมก็ติดตามรับฟังได้ใหม่นะในวันต่อไปเอาละวันนี้เวลาหมดลงแล้วโยม อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร